อะไรนะ เล่นชาเย็น
หมวดโลกและดาราศาสตร์
กับแจ็ค
เริ่ม
เอ่อลาวา
แก๊งอาควาตรงข้ามแก๊งอาควา
แมกมา
เอ่อโกโบริเจออังสุมาริน
ที่ทางช้างเผือก
เออไอเนี่ยโอวัลตินน่ะ
โอ้
เป็นโอ
ภูเขาไฟ
เออแต่นี่
เออ
ระเบิด
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ไม่ กลัวมันไม่รู้เออกินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วโตกินแล้วมีพลัง
กิน ไม่ใช่เออรวมกัน
เออ
ภูเขาไฟปะทุพลังภูเขาไฟแข็งแรงระเบิด
เอ้ย
ข้ามมันเถอะ
เออแข็ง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 
หิน
อ่ะวางของอยู่แล้วก็เอาวางของอยู่แล้วก็ไปวาง
วางบนวางบนกระดาษ
หินทับกระดาษหินชั้นหินทับ
ไม่มีกระดาษ
เออ
เออดูแล้วดูแล้วเตียง
ฮีเลียม
เออ
ก่อนที่มันจะขึ้นมาเป็นดาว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 ฤกษ์อุ้ยมันคำว่าดาว
ก็
เออเอาข้ามไปข้าม
เฮียข้ามข้ามเกิดจากลาวาตีไม่แตกภาษาไทย
ในไหมครับในไหมครับ
obsidian
เออ
เออ
โอ้ยไม่รู้จะไป
ข้ามข้าม
หินอัคนี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดวงดวงที่สองต่อจากดาวพุธต่อจากพุธ
ต่อจากพฤหัสอะ
ต่อจากพุธ
เออ
ดาวศุกร์
เออมีวงแหวน
ดาวเสาร์
เออไม่รู้จัก
ข้ามแบบข้ามแบบโอ้ไปยากโอ้ข้าม
ข้ามข้ามข้าม เป็นชั้นแรกเลย ความลึกของที่เราจะอาศัยอยู่
ของที่เราอยู่
ชั้นเปลือก
แรกเลย
เออเออ
โลก
เออ
ใหญ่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 
เออเป็นแก๊ส
ใหญ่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 
เป็นเคาะแก๊ส
ใหญ่สุดเลยในบรรดา
พฤหัส
เออ
เออ ดวงอาทิตย์
คบกันคบกัน
ดาวฤกษ์
เออ
เออ
ดวงสุดท้าย
อุลตร้าแมน
เนปจูน
เออ
เออ
หมดเวลา
โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะอยากให้เล่นชาเย็นหมวดอะไรนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ
เก็บอย่างนี้ไว้